มาดูทางพี่รุธบ้างพี่รุธก็มีตลาดทางทั้งสุพรรณทั้งเชียงใหม่โหก็ออกไป แนวทางการทำงานครับของพี่รุธเป็นไงบ้างในทีม
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทำงานเนี่ย ใช้หัวใจมาตลอดเลยใช้ใจกับทีมงานทั้งหมดจริงๆนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่ทำให้ มั่นใจและชัดเจนคือมีเรื่องของระบบเข้ามาอย่างชัดเจน อย่างระบบที่นุชพูดถึงนี้ของ Eagle Group ที่คุณ จะเรียกชื่อเขาไม่ถูกสักทีนึง คุณวองชุนเท นะคะ ที่พี่ตาอุตส่าห์แบบไป ต้องบอกว่าไปที่เกาหลีด้วยตัวคนเดียวแล้วนำระบบตัวนี้เข้ามา ซึ่งมันพิสูจน์ได้แล้วจริงๆว่าระยะเวลา 2 ปีเขาสามารถสร้างคนไม่ต่ำกว่า 300-400 คน ไม่ใช่แค่คนหรือ 10 คน อย่างที่เราเห็นในเมืองไทยหลายๆบริษัทที่บอกเอ้ยมีหลักล้านกันแค่ 5 คน 10 คนก็เอาโปรโมทกัน แต่ด้วยระบบของ Eagle Group ที่มันสามารถเหมือนที่บอกค่ะว่า 300-400 คนทีเดียวที่สามารถประสบความสำเร็จและมีรายได้หลักล้าน เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราเชื่อได้เลยว่าเพียงแค่เราทำตามระบบที่เขาพิสูจน์แล้ว เราก็สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้การทำงานของนุชเนี่ยนุชจะลงพื้นที่นะคะ แล้วเอาเรื่องของระบบตรงนี้ลงไปสู่ทุกคนให้ทุกคนทำตาม
ก็คือลงไปช่วยลูกทีมด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ช่วยตัวเองด้วยทุกอย่างเชียงใหม่อย่างที่รอบล่าสุดที่ไปมาก็ไปอยู่ประมาณ 4 วันนะคะ เพื่อที่จะแบบไปอยู่กับเขาเลย แล้วก็เอาเรื่องของระบบนี้ลงไปถ่ายทอด คือนุชจะเน้นในเรื่องของระบบจริงๆ เพราะนุชมั่นใจมากๆค่ะว่าที่ผ่านมาเหมือนที่บอกนุชใช้แค่หัวใจในการทำงาน ใช้ใจทำงานกับทุกคน แต่มันไม่ได้ส่งผล คือนุชโตได้ นุชมีรายได้ แต่ข้างล่างของนุชไม่สามารถมีรายได้ได้ แต่วันนี้นุชเชื่อว่าถ้านุชถ่ายทอดเรื่องระบบ และทุกคนทำตามระบบ ทุกคนจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นุชจะเน้นเรื่องของค่อนข้างเน้นเรื่องของระบบมากๆค่ะ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวย้อนกลับมาที่พี่จี๊ดนะครับ ก็เชื่อว่าในการที่ออกไปพบคนใน